สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง FragrancePhilia นะครับ อี พี นี้เนี่ยนะครับผมก็จะมารีวิวน้ำหอมจากแบรนด์ Lanvin นะ ซึ่งน้ำหอมตัวนี้นะครับที่จะมารีวิวเนี่ยผมรู้สึกว่าเป็นน้ำหอมที่ไม่ค่อยถูกกล่าวถึงเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราก็จะนึกถึงน้ำหอมที่เป็นขวดกลมๆสีม่วงนะครับใช่ไหมส่วนตัวนี้นะครับคือที่จริงเนี่ยเขาก็ออกมานานพอสมควรแล้วนะครับ แต่ก็ เหมือนกับว่าเป็นกลิ่นที่อาจจะไม่ได้ค่อยรับความนิยมหรือยังไงผมก็ไม่แน่ใจนะครับ แต่ตัวนี้ที่จริงเนี่ยกลิ่นมันก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ ก็เป็นกลิ่นที่หอมดีนะครับ น้ำหอมตัวนี้ที่จะมารีวิวนะครับก็คือ น้ำหอมตัวนี้นะครับ ชื่อรุ่นว่า Jeanne นะครับหรือ Jeanne Lanvin EDP นะ น้ำหอมตัวนี้นะครับ ในข้อมูลนะครับบอกเอาไว้ว่าเปิดตัวตั้งแต่ปี สองพันแปด แล้วนะ Perfumer ก็คือคุณ Ann Flipo ต่อมาใน Top Note นะครับก็มี Blackberry ครับ มี Lemon แล้วก็มี Pear ส่วนใน Middle Note นะครับ มี Raspberry Peony Rose แล้วก็ดอก Freesia ต่อมาใน Base Note นะครับ ตัวนี้มี Musk Sandalwood แล้วก็ Amber นะ น้ำหอมของ Lanvin เนี่ยนะครับ สังเกตส่วนใหญ่แล้วเนี่ย เขามักจะชอบทำน้ำหอมที่ออกแนวแบบสีม่วงอ่อนๆ สีชมพูอ่อนๆ แบบนี้เนาะ คือกลิ่นก็ดูมีความแบบอ่อนตามสีของน้ำหอมเลยนะครับ อืมตัวนี้นะครับ พอเปิดมาเนี่ยเป็นกลิ่นของ fruity นะ เป็น fruity ที่ออกไปในโทนหวานนะครับ แต่เป็นกลิ่นหวานแบบหวานอ่อนๆนะเป็น fruity แบบ ค่อนข้างอ่อน ค่อนข้างนิ่งๆนิดนึงนะครับ คือไม่ได้ดูหวือหวาหรือฉูดฉาดปี๊ดปาดอะไรขนาดนั้นนะ กลิ่นที่ได้นะครับ เป็นกลิ่นของแบล็คเบอร์รี่แหละครับ เป็นผลไม้ตระกูลเบอร์รี่เนาะ มันก็จะมีความหวานอมเปรี้ยวนะครับ ส่วนเลมอนในที่นี้เนี่ย มาแค่เพียงผิวเผินครับ มาแค่แบบเหมือนเป็นแค่ผิวเลมอนนะอ่อนๆนะ คือกลิ่นเนี่ยพอดมเนี่ยเราจะนึกถึง fruity จำพวกผลไม้สีม่วงนะครับ เป็นพวกตระกูลแบบบลูเบอร์รี่หรือพวก blackcurrant หรือองุ่นอะไรทำนองเนี้ย แต่ในที่นี้เนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นตัวแบล็คเบอร์รี่นะครับ หรือไม่ก็อาจจะเป็นตัวราสเบอร์รี่ที่มันตีขึ้นมาจาก middle note นะครับ เป็นกลิ่น fruity ที่แบบดูนิ่งเลยอะครับ เป็นดมง่ายมากนะ และกลิ่นเนี่ยผมรู้สึกว่าพอฉีดเนี่ยช่วงแรกๆอะฉีดปุ๊บแล้วดมเลยเนี่ย เหมือนกลิ่นจะไม่ค่อยมีครับ คือมันเป็นกลิ่นที่ค่อนข้างแบบอ่อนมากๆเลยอะ แต่สักพักอะครับกลิ่นมันค่อยๆตีขึ้นมาประมาณแบบ สามถึงห้า นาทีต่อมานะกลิ่นมันจะค่อยๆชัดขึ้นครับ แล้วผมก็จะได้กลิ่นของความเป็นอ่า rose ด้วยนะเป็นกุหลาบกับตัว peony อะเนาะ เป็นกลิ่นดอกไม้ที่ดูมีความลอยๆนะครับ มีความแบบโปร่งๆอยู่แล้วแหละ แล้วตัวเนี้ย ท้ายๆกลิ่นนะครับปลายๆกลิ่นมันจะมีกลิ่นออกแนว spicy เผ็ดๆของความเป็น floral เนาะเป็นดอกไม้ในที่นี้เนี่ยคิดว่าจะเป็นกลิ่นของดอก Freesia ที่มันจะมีความเป็น spicy เข้ามานะครับ เป็นหอมนิ่งๆครับ หอมแบบกลิ่นดูกลิ่นดูเอื่อยๆอ่ะ แต่ก็ถือว่าหอมดีนะ เป็นกลิ่นที่บางๆ มีความแบบ ซอฟต์ๆเลย แล้วตัวเนี้ยครับ คือผมสังเกตนะ เวลาผมฉีดอะครับ กลิ่นเนี่ยพอผ่านไปประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีเนี่ย อยู่ดีๆกลิ่นมันก็ เหมือนจะไม่ค่อยมี แล้วสักพักนึงเหมือนกลิ่นมันก็ตีขึ้นมา คือมันเหมือนกลิ่นของน้ำหอมจำพวกแบบ น้ำหอมผีหลอกอะครับ คือในภาษาวงการของน้ำหอมเนี่ย คำว่าน้ำหอมผีหลอกคือน้ำหอมที่พอฉีดไปปุ๊บเนี่ย บางทีก็ได้กลิ่นแล้วสักพักนึงกลิ่นก็หาย แต่พอผ่านไปอีกสักพักนึงกลิ่นมันก็ตีขึ้นมาอีกอย่างเงี้ยครับ แบบเนี้ยเขาเรียกว่าน้ำหอมผีหลอกนะ คือแบบเดี๋ยวกลิ่นมามาไปไปแบบเนี้ยครับ ตัวเนี้ยก็ออกไปในทางน้ำหอมผีหลอกอย่างที่บอกเลยนะ เป็นกลิ่นที่ไม่ได้มีความฟุ้งกระจายนะครับ ตัวนี้คือพอฉีดปุ๊บเนี่ยจะต้องดมในระยะประชิดละครับ ถึงจะได้กลิ่น แต่บางทีเนี่ยนั่งอยู่เฉยๆอย่างเงี้ย กลิ่นมันก็ตีขึ้นมาอย่างที่บอกเหมือนกันนะ ส่วนความทนนะครับ ตัวนี้เนี่ยมันเป็น อี ดี พี เนาะ แต่ผมกลับรู้สึกว่าตัวนี้กลิ่นไม่ค่อยทนเท่าไหร่อะครับ ประมาณแบบ สี่ห้า ชั่วโมงก็แทบไม่เหลือกลิ่นแล้วอะครับ เต็มที่อะครับ ผมไม่ให้เกิน ห้า ชั่วโมงอะคือมันเป็น อี ดี พี ที่กลิ่นบางกลิ่นอ่อนนะครับ แต่ว่า มันมีมิติตรงที่มันเหมือนน้ำหอมผีหลอกอย่างที่บอกคือ แรกๆฉีดไม่ค่อยมีกลิ่น คือมันจะต่างจากน้ำหอมทั่วไปที่พอฉีดปุ๊บกลิ่นมันมักจะค่อนข้างเข้มแล้วมันจะค่อยๆดายดาวลงใช่ไหม แต่ตัวนี้กลิ่นมันจะค่อยๆมีมีมวลค่อนข้างก่อตัวขึ้นมาทีหลังเป็นมวล แต่ก็เป็นมวลที่ไม่ได้ดูแน่นอะไรอะครับ เป็นกลิ่นที่ fruity หวานๆแต่หวานแบบหวานจางๆอะครับ แล้วก็ character ของผู้หญิงที่ใช้กลิ่นนี้นะก็จะเป็นผู้หญิงแบบ ผู้ดีผู้ดีอะครับ เป็นผู้หญิงแบบดูเรียบร้อย ดูเป็นคนแบบ เป็นผู้หญิงที่สงบเสงี่ยมเจียมตัวไม่ค่อยพูดอะไรประมาณนี้ ก็ถือว่าโอเคนะครับ หอมดีแล้วก็ตัวนี้เนี่ยฉีดได้หลายสเปรย์นะครับ เพราะว่า กลิ่นมันไม่ได้ดูทำร้ายใครอะแล้วก็กลิ่นมันไม่ได้เป็นกลิ่นที่ ดูรุนแรงอะครับ มันเป็นกลิ่นที่อ่อนๆเลย แต่พอฉีดปุ๊บเนี่ยไอ้ความที่มันจะค่อยๆเข้มขึ้นมาทีหลังเนี่ยมันจะเป็นกลิ่นออกแนวแบบ มีความหวานเชื่อมๆเบาๆ แต่ก็กลิ่นมันก็ยังไปไม่ถึงแบบน้ำหอมที่เป็นแบบ fruity หนักๆอะไรขนาดนั้นอะนะครับ คือกลิ่นของน้ำหอมกับสีน้ำหอมเนี่ยมันไปด้วยกันเลยครับ เป็นสีชมพูอ่อนๆแบบนี้เลย กลิ่นแบบนี้นะครับ ผมแนะนำให้ฉีดกลางวันเลยนะ กลางคืนนี่ คิดว่าไม่น่าจะได้เลยครับ คือกลางคืนฉีดเหมือนไม่ได้ฉีดนะ แต่คือกลางวันเนี่ยฉีดเยอะๆ ฉีดแบบอากาศร้อนๆเนี่ยได้นะครับ และเป็นกลิ่นที่สุภาพนะครับ ใส่ไปพบผู้ใหญ่ก็ได้ด้วยนะ แล้วก็ เป็นกลิ่นที่แบบ ใส่ไปทำงานได้เหมือนกันนะครับ ที่จริงเนี่ยวัยมัธยมก็ฉีดได้นะ แบบไปโรงเรียนเนาะ หรือวัยมหาลัยเนี่ยไปเรียนเนี่ยก็ได้เลย ดูเป็นแบบผู้หญิงเรียบร้อย เป็นเด็กเรียบร้อยนะครับ เด็กที่ เชื่อฟังผู้ใหญ่อะดูแบบ สงบเสงี่ยมอย่างที่บอกนะครับ สงบเสงี่ยมเหมือนกลิ่นของน้ำหอมมันเลยอะนะ แต่คือโดยรวมมันมีกลิ่นที่หอมดีนะครับ แต่คือ สำหรับผมนะผมว่าถ้ากลิ่นมันดูชัดเจนมันดูเข้มกว่านี้อีกนิดนึงก็จะดูโอเคนะครับ กลิ่นเนี่ยความอ่อนก็คือ พอๆกับ Miss Dior Blooming Bouquet เลยครับ คืออ่อนเหมือนกันแต่คือโทนกลิ่นน่ะมันมีความจางความอ่อนเหมือนกันแต่แนวกลิ่นเนี่ยอาจจะต่างกันนะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเน้นไปทาง fruity นะครับ เป็นกลิ่นของพวกผลไม้สีม่วงอะนะ แล้วก็ดมไปดมมาเนี่ยมันมีอารมณ์คล้ายๆกับกลิ่นเหมือนของพวกเยลลี่อะครับ คล้ายๆกับพวกเยลลี่โยโย่ที่มันเป็นสีม่วงๆอะ แต่กลิ่นเยลลี่โยโย่สีม่วงอะมันยังจะดูชัดเจนดูแหลมกว่านี้ด้วยซ้ำอะนะ ก็หอมดีนะครับ ก็คือ ถามว่า unique ไหมก็ ถือว่า unique นะ คือกลิ่นแบบนี้มันไม่น่าจะดู unique นะครับ แต่คือเขาก็ทำได้ดีนะ คือ Lanvin เนี่ยเป็นแบรนด์ที่ทำน้ำหอมแบบกลิ่นอ่อนๆอ่ะ แต่ก็เป็นกลิ่นที่ดูค่อนข้าง unique แล้วก็ใช้ง่ายนะครับ ถ้ามีใครที่แบบอยากให้ผมแนะนำแบบน้ำหอมที่ใช้ง่ายไปพบผู้ใหญ่กลิ่นนิ่งๆอะไรเงี้ย ผมก็จะแนะนำแบรนด์นี้ตลอดนะครับ เพราะว่า มันก็เป็นกลิ่นที่ นิ่งๆอย่างว่าจริงๆนะครับ โดยส่วนใหญ่นะที่ผมได้สัมผัสกับน้ำหอมของเขาอะนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ ยังไงเนี่ยคุณผู้ชมก็ไปลองที่เคาน์เตอร์ก่อนได้นะครับเนาะ คือเหมาะกับคนที่ ไม่ชอบน้ำหอมกลิ่นแรงๆกลิ่นหนักๆ อยากได้กลิ่นเบาๆกลิ่นแบบ มีความเอื่อยๆอย่างเงี้ยกลิ่นคือฉีดเหมือนไม่ได้ฉีดแค่ขอให้มีกลิ่นแบบหอมๆขึ้นมาอ่อนๆแล้วกันอะไรประมาณนี้ก็แนะนำตัวนี้นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็คงขอจบการรีวิวน้ำหอมไว้เพียงเท่านี้ ส่วนคุณผู้ชมท่านไหนที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ช่องของผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ